どうぞครับどうぞ見てください
สำหรับจุดชมซากุระสามที่สามแบบที่ฮิโรซังจัดมาให้คุณผู้ชมในวันนี้ จะมีที่ไหนบ้างนั้นอากิขอรับหน้าที่แนะนำต่อจากฮิโรซังเลยนะคะ
นี้ก็จะมีการแนะนำให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะทุกท่านค่ะ จะมีความสวยงามมากค่ะ
ชมซากุระที่แรกที่ฮิโรซังขอแนะนำก็คือหมู่บ้านของฮิโรซังจังหวัดชิซุโอกะงานเทศกาลคาวาซุซากุระมาสึริเมืองคาวาซุนั่นเองค่ะ
นะคะ นักท่องเที่ยว ที่อยากจะเที่ยวขอแนะนำไปที่ประเทศญี่ปุ่น สวยงามมากเลยค่ะ
ความพิเศษของซากุระที่นี่ก็คือเป็นซากุระสายพันธุ์คาวาซุที่จะบานเร็วที่สุดในแถบคันโต และดอกซากุระของที่นี่นะคะ ก็ยังมีสีชมพูหวานแหววมีขนาดของดอกที่ใหญ่ และที่นี่ยังมีต้นซากุระมากถึง แปดพัน ต้นกระจายอยู่ทั่วเมือง และสองฝั่งแม่น้ำคาวาซุเป็นภาพสวยสะกดตา จนนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมเทศกาลนี้มากกว่า หนึ่งล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ สวยใช่ไหมครับตอนนี้เดือนสามต้องเดือนสามนะครับ ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะฮะ ก็มาที่นี่ ได้เห็นซากุระบานพื้นที่ช่วง ก่อนสงกรานต์เลยครับปกติก็เดือนสี่ใช่ไหมครับซากุระบานอันนั้นคือซากุระโซเมโยชิโนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับซากุระอีกชนิดนึงนะครับที่บานเร็วกว่านะ ชื่อว่า คาวาซุ ซากุระครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะที่อยากเล่นน้ำใช่ไหมฮะแต่ก็แบบอยากดูซากุระอยากดูซากุระไปญี่ปุ่นเลย ก็ขอแนะนำได้เดือนสองนะครับเดือนสามเดือนสองนะครับมาที่นี่เลยซากุระ enjoy นะสนุกได้แล้วก็ กลับบ้านเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ